ครับ พามาดูต้นยางนานะครับ ที่มันกำลังออกรากนะ นี่นะครับ ที่เราบ่มไว้นะครับ เกิดจากการบ่มในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าเอาโรยๆ แล้วก็เอาฟางคลุมไว้ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ เช้าเย็น มันก็จะงอกอย่างนี้ แต่ต้องเป็นเม็ดที่ใหม่นะครับ มันเม็ดที่หล่นมาไม่นานนะครับ เม็ดพวกนี้มันจะอยู่ได้ไม่นาน นี่นะครับ สวยๆ พอมันเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็เอามาทิ่มลงถุงนะครับ นี่นะครับ ถุงก็เจาะสักหน่อยก่อน เจาะสักนิดนึง ทิ่มลงไป แค่นี้นะครับ ก็รดน้ำเช้าเย็น มันก็จะงอกนะครับผม นี่เป็นการชำยางนาเนาะ เอาต้นยางนาลงถุง ต้นยางนาลงถุงนะครับ นี่ผมลงไปหมดแล้ว เมื่อวานนะครับ ยังไม่งอกนะครับ รากมันจะลงดินก่อนครับผม ก็แถวบ้านใครมีก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ง่ายๆ ครับ แป๊บเดียวก็ได้ต้นไม้ไปปลูกแล้วครับผม